ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้คุมความคิดคุมความคิดที่ไม่ดีอกุศลนะอย่าให้เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วต้องทำยังไงร,รีบลักไปเราไม่ทำตามก็ได้นี่โยมคิดจะไปนินทาเพื่อนแล้วเราก็ไม่ดีกว่าจริงไหมเราก็ทำได้จริงไหมแต่เราจะทำตามความคิดก็ได้ใช่ไหมมันอยู่ที่เราอ่ะอยู่ที่เราไม่ใช่ใครคิดอะไรขึ้นมาหรอก ทำตามความคิดหมดเลยนั่นเรียกว่าโดนความคิดมันลากไปแต่เราต้องเป็นผู้มีอำนาจเหนือคันลองแห่งจิตจิตมันคิดอะไรปรุงอะไรฉันจะทําก็ได้ไม่ทําก็ได้ฉันจะขอพิจารณาก่อนถ้าเป็นประโยชน์ฉันจะทําถ้าไม่เป็นประโยชน์ฉันไม่ทำถ้าสร้างความทุกข์ให้กับตนเองฉันจะไม่ทำสร้างความทุกข์ให้แก่ผู้อื่นฉันจะไม่ทำ สร้างประโยชน์ให้ตนเองฉันทำสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นฉันทำยมคิดภายใต้4ข้อนเนี้ยดีแน่นอนเลยสังคมเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อน